Art Vacation มาแล้วครับ กับรายการ Sing a Song มาร้องเพลงกันนะครับ วันนี้เป็นเทปแรกก็เลยอยากจะเอาเพลงของศิลปินเบอร์หนึ่งของช่อง สาม มามอบให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงนี้แล้วก็ไปฟังกันนะครับ นี่คือผลงานของน้องแต้วณฐพรกับเพลงที่มีชื่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เธออาจจะสงสัยว่าเราจะรักกัน เธออาจจะสงสัย
เพลงนี้นะครับน้องแต้วก็เลือกที่จะใช้
ว่าฉันจะรักเธอ
คีย์ D Dog นะฮะซึ่งเป็นคีย์
มากเท่าไร
สากลที่
มากแค่ไหน
ทำให้ผู้หญิงร้องเพลงง่ายๆนะครับเปิดคอกว้างๆสบายๆ
มานั่งข้างฉัน แล้วฉันจะบอกเธอ
ร้องโน้ตต่ำก็ไม่ต่ำไป ร้องโน้ตสูงก็ร้องได้ง่ายๆนะครับ
ลองมองดาวที่ลงลอยบนฟ้า ดับเม็ดทรายที่ลงลอยในน้ำให้เธอได้ลองกุมมือกัน
เข้าไปท่อนท่อนที่เป็นท่อน B เลย จะไม่วนท่อน A อีกรอบหนึ่ง
และจ้องตาของฉั
มีความเป็นเกาหลีนิดๆนะฮะ
น เท่านั้น แค่นั้นแล้วเธอก็จะรู้
ฮุกมาแล้วครับ
คนอย่างฉันรักใครก็เต็มที่เสมอ คนอย่างฉันรักใครให้เต็มร้อยเสมอ รักให้เราไม่เคยเผื่อใจ รักให้เราฉันให้หมดใจ ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะไปไหน
ได้ชมแล้วก็ได้ฟังเพลงนี้กันไปแล้วนะครับแหมเพลงก็เพราะ เอ็ม วี ก็ดีนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนครับว่าเพลงนี้สิ่งที่เราจะต้องทำสามอย่างก่อนที่เราจะเริ่มร้องเนี่ยคืออะไรบ้างอย่างแรกก็คือต้องทำความเข้าใจกับเพลงนี้ก่อนว่าเพลงนี้กำลังพูดถึงอะไรอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พูดถึง ความรู้สึกของทั้งผู้หญิงและผู้ชายหรือทั้งสองฝ่ายนั่นแหละว่าถ้าเราจะคบกันเนี่ยเราควรจะต้องคบกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกักเลยรู้สึกยังไงก็จัดเข้าไปแบบนั้นเต็มๆถ้าสังเกตง่ายๆจากท่อนบริดจ์ของเขาเนี่ยเขาจะบอกว่าเธอไม่ต้องคิดอดีตให้มากมายและไม่ต้องวุ่นวายกับอนาคต แค่ตอนนี้ แค่ตรงนี้เธออยู่กับฉันก็พอแหม รู้สึกว่าเป็นธรรมะจริงๆนะฮะอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องอยู่กับอดีตหรืออนาคตนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เพลงนี้พยายามจะสื่อทั้งเพลงนะครับก็คือให้อยู่กับปัจจุบันว่าฉันกับเธอเนี่ยอยู่ด้วยกันนะจ๊ะอ่ะนั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะครับคือเราจะต้อง จำเนื้อให้ได้นะครับว่า แต่ละท่อนเนี่ยเขาร้องยังไงบ้างแล้วเขาวนท่อนไหนบ้างท่อน A ไป B B ไป C นะครับแล้วกลับมาท่อน B แล้วก็ไปท่อน C อีกแล้วก็มีการเข้าท่อน bridge แล้วก็เปลี่ยนคีย์นะครับเปลี่ยนคีย์เสร็จแล้วก็ร้องซ้ำนั่นคือเป็น structure หรือว่าแผนผังนะของเพลงนี้นะครับสิ่งสุดท้ายคือเพลงนี้มันจะมีท่อนที่มันต้องร้องเร็วในบางประโยคอย่างเช่น
รักให้เราไม่เคยเผื่อใจ รักให้เราฉันให้หมดใจ
ต้องพยายามที่จะฝึกตรงนี้ให้ได้ไม่งั้นมันจะไม่เข้านะครับเราซ้อมให้มันชินกับปากเราพอเราซ้อมบ่อยๆกล้ามเนื้อนะครับริมฝีปากของเรากระพุ้งแก้มของเราลิ้นของเราแล้วก็ลำคอของเราเนี่ยมันจะจำได้ว่าเวลาเราร้องท่อนที่มันมี ความเร็วแบบนี้หรือว่าจังหวะที่มันยกแบบนี้มันควรจะต้องทำแบบไหนนะครับถึงเวลาร้องเพลงเราจะได้ไม่ต้องไปกังวลกับมันมันก็จะออกมาเองโดยที่มันถูกจังหวะ รักใครเราไม่เคยเผื่อใจ รักใครแล้วฉันให้หมดใจลองไปซ้อมกันดูนะครับ เพลงนี้ของน้องแต้วก็จะเป็นคีย์ D dog นะครับส่วนพอมาเป็นผู้ชายร้องเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นไปนิดนึง พี่อาร์ตก็เลยเลือกที่จะใช้คาโป้นะครับในการช่วยที่จะทำให้คีย์เนี่ยมัน เป็นคีย์ที่เหมาะกับการร้องเพลงของเราก็จะหนีบไว้ที่เฟสที่สี่ส่วนการจับคอร์ดเล่นทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะจับคีย์ D ในเฟสที่เรา หนีบคาโป้เอาไว้บนเฟสที่สี่นะครับเดี๋ยวเราลองกันดูนะครับในเวอร์ชั่นแบบสไตล์ของอาร์ตครับ เธออาจจะสงสัยว่าเราจะรักกัน เธออาจจะสงสัยว่าฉันจะรักเธอมากเท่าไร มากแค่ไหน มานั่งข้างฉันแล้วฉันจะบอกเธอ ลองมองดาวที่มันลอยบนฟ้านับเม็ดทรายที่ล่องลอยในน้ำให้เธอได้ลองกุมมือกันและจ้องตาของฉัน เท่านั้น แค่นั้น แล้วเธอก็จะรู้ คนอย่างฉันรักใครก็เต็มที่เสมอคนอย่างฉันรักใครให้เต็มร้อยเสมอรักใครแล้วไม่เคยเผื่อใจ รักใครแล้วฉันให้หมดใจไม่ต้องกลัวว่าฉันจะไปไหน เพราะคนอย่างฉันรักใครก็เต็มที่เสมอคนอย่างฉันรักใครให้เต็มร้อยเสมอรักใครแล้วไม่เคยเผื่อใจ ฉันรักเธอฉันให้หมดใจ ทั้งหมดของหัวใจเธอได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เธอรู้ดีเธอไม่ต้องคิดอดีตให้มากมายและไม่ต้องวุ่นวายกับอนาคต แค่ตอนนี้แค่ตรงนี้เธออยู่กับฉันพอ คนอย่างฉันรักใครก็เต็มที่เสมอ คนอย่างฉันรักใครให้เต็มร้อยเสมอ รักใครแล้วไม่เคยเผื่อใจ รักใครแล้วฉันให้หมดใจ ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะไปไหน เพราะคนอย่างฉันรักใครก็เต็มที่เสมอ คนอย่างฉันรักใครให้เต็มร้อยเสมอ รักใครแล้วไม่เคยเผื่อใจ รักเธอแล้วฉันให้หมดใจ ทั้งหมดของหัวใจเธอได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เธอรู้ดี จบไปแล้วนะครับกับเพลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวอร์ชันของ Art ส่วนใครที่อยากจะลองร้องดูก็ลองนะครับแชร์คลิปมาได้นะครับแล้วก็เทปต่อไปนะครับเราก็จะหยิบเพลงอื่นมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ลองหัดร้องกันอีกใครที่อยากจะร้องเพลงไหนอยากจะลองทดสอบเทคนิคต่างๆเพลงไหนส่งชื่อเพลงเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะลองเลือกขึ้นมาแล้วก็เอามา ทำในเวอร์ชั่นที่ร้องง่ายๆ Sing a Song มาร้องเพลงกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ